เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN
สวัสดีค่ะ 17 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันอัชราจ้อยจาจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่หยุดเชื้อเพื่อชาติ
มติ 2 วิปนะคะวางกรอบอภิปรายพรบงบประมาณปี 2564 ไว้ 3 วันค่ะวันที่ 1 ถึงวันที่ 3 กรกฎาคมนี้ นายสุชาติตันเจริญรองประธานสภาผู้แทนราษฎรนะคะได้เชิญวิปฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลร่วมหารือเพื่อกำหนดกรอบการอภิปรายร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2564 โดยนายสุทินคลังแสงประธานวิปฝ่ายค้านหารือนะคะว่าในร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2564 จำนวน 3.3 ล้านล้านบาทมีการจัดสรรงบประมาณที่ไม่คำนึงถึงสถานการณ์ปัจจุบันทั้งที่ยังมีผลกระทบจากโควิด -19 ต่อเนื่องอยู่โดยไม่มีการปรับลดงบในสัดส่วนที่ไม่จำเป็นออกและยังมีการกู้เงินเพิ่มเติมอีกกว่า 6 แสนล้านบาททั้งที่เพิ่งจะออกพรก.กู้เงินไป 3 ฉบับดังนั้นจึงจำเป็นต้องอภิปรายการวางกรอบ เงินงบประมาณอย่างละเอียดค่ะทั้งนี้เบื้องต้นมีสมาชิกพรรคเพื่อไทยลงชื่อขออภิปรายแล้วกว่า 60 คนและยังไม่รวมสสพรรคร่วมฝ่ายค้านที่ประสงค์จะอภิปรายอีกดังนั้นกรอบเวลาการอภิปรายที่เหมาะสมจึงควรอยู่ที่ 5 วันก็คือวันที่ 1-5 กรกฎาคมแต่หากรัฐบาลไม่ยินยอมก็ควรจะได้อย่างน้อย 4 วันค่ะขณะที่ฝ่ายรัฐบาลนะคะยังยืนยันกำหนดกรอบเวลาอภิปรายเพียง 3 วันและขอให้ฝ่ายค้านบริหารจัดการผู้อภิปรายให้เป็นไปตามกรอบที่กำหนดส่วนทางฝ่ายรัฐบาลก็จะดูแลสมาชิกไม่ให้อภิปรายนอกกรอบอย่างไรก็ตามภายหลังการหารือของวิปฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลนะคะได้ข้อสรุปว่าจะอภิปราย 3 วันก็คือวันที่ 1-3 กรกฎาคม 2563 ค่ะเนื่องจากหากเลยกว่านั้นจะติดช่วงวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาซึ่งสสต้องลงพื้นที่ร่วมกิจกรรมกับชาวบ้านแต่เพื่อให้มีการอภิปรายได้อย่างเต็มที่จะมีการขยายเวลาการอภิปรายในแต่ละวันให้มากขึ้นค่ะ ศาลอุทธรณ์นะคะสั่งจำคุก 1 ปีแกนนำกปปส.ให้รอลงอาญา 2 ปีปรับ 20,000 บาทค่ะคดีนำมวลชนขวางเขตเลือกตั้งเขตทุ่งครุ ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกนะคะศาลอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์คดีที่พนักงานอัยการคดีพิเศษ 4 เป็นโจทยื่นฟ้องนางสาวปราณีธรรมนิยมกับพวกเป็นจำเลยที่ 1-10 ฐานกระทำผิดพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสและการได้มาซึ่งสวพ.ศ. 2550 มาตรา 76 และ 152 กรณีวันที่ 26 มกราคม 2557 เวลากลางวันค่ะจำเลยทั้ง 10 กับนายณัฐพลทีพสุวรรณและนางทยาทีพสุวรรณซึ่งแยกไปดำเนินคดีต่างหากแล้วกับพวกที่ยังไม่ได้ตัวมาฟ้องร่วมกันนำกลุ่มกปปส.ประมาณ 50 คนไปปิดล้อมทางเข้าสำนักงานเขตทุ่งครุซึ่งเป็นที่เลือกตั้งกลางประจำเขตเลือกตั้งที่ 26 กรุงเทพมหานครอันเป็นสถานที่ที่กำหนดให้ทำการลงคะแนนก่อนวันเลือกตั้งทั่วไปค่ะจำเลยกับพวกร่วมกันนำรถไปจอดหน้าสำนักงานพากันไปยืนและนั่งขวางหน้าประตู ใช้โซ่ขนาดใหญ่คล้องบานประตูทางเข้าออกทำให้เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งและประชาชนผู้มาใช้สิทธิ์ไม่สามารถเข้าไปในสำนักงานเขตทุ่งครุได้คดีนี้จำเลยที่3เสียชีวิตศาลจึงให้จำหน่ายส่วนของจำเลยที่3ออกจากสารระบบความต่อมานะคะศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุกจำเลยที่ 1-2 6-7 คนละ1ปีจำเลยที่ 4-5 8-10 คนละ8เดือนและให้เพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งของจำเลยที่ 1-2 4-10 คนละ5ปีค่ะจากนั้นพวกจำเลยยื่นอุทธรณ์ได้รับการประกันตัว ศาลอุทธรณ์นะคะตรวจสำนวนประชุมปรึกษาแล้วพิพากษาแก้เป็นว่าให้ลงโทษปรับจำเลยที่1เป็นเงิน 30,000 บาททางนำสืบของจำเลยที่1เป็นประโยชน์แก่การพิจารณามีเหตุบรรเทาโทษลดโทษให้1ใน3คงปรับ 20,000 บาทโทษจำคุก1ปีให้รอการลงอาญาไว้2ปีค่ะยกฟ้องจำเลยที่2จำเลยที่4-10นอกจากที่แก้ให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น ปิดท้ายที่ราคาน้ำมันนะคะปตท.และบางจากค่ะประกาศปรับขึ้นราคาน้ำมันทุกชนิด60 สตางค์ยกเว้น E85 ขยับ40 สตางค์มีผลวันพรุ่งนี้ค่ะ บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ PTTOR และบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนหรือ BCP นะคะประกาศปรับขึ้นราคาขายปลีกน้ำมันทุกชนิด60 สตางค์ยกเว้น E85 ขยับ40 สตางค์มีผลวันพรุ่งนี้ 19 มิถุนายนตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะโดยส่งผลให้ราคาน้ำมันในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันพรุ่งนี้เป็นดังนี้ดีเซลอยู่ที่ลิตรละ 21 บาท 99 สตางค์ B10 อยู่ที่ลิตรละ 18 บาท 99 สตางค์ B20 อยู่ที่ลิตรละ 18 บาท 74 สตางค์แก๊สโซฮอล์95 อยู่ที่ลิตรละ 21 บาท 55 สตางค์แก๊สโซฮอล์91 อยู่ที่ลิตรละ 21 บาท 28 สตางค์ E20 อยู่ที่ลิตรละ 20 บาท 4 สตางค์ E85 อยู่ที่ลิตรละ 17 บาท 99 สตางค์ค่ะและเบนซินเฉพาะปตท.นะคะอยู่ที่ลิตรละ 28 บาท 96 สตางค์ทางนี้ราคาขายปลีกข้างต้นยังไม่รวมภาษีบำรุงท้องถิ่นค่ะ จบการเสนอข่าว 17:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.